ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ จะพามาติดตามนะครับ พัฒนาการนะครับหลังจากการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับกับ โคโลคาเซีย เอสคูเลนตาโมจิโตนะครับ แล้วก็ โคนาคอฟฟี่นะครับรวมถึงแบล็กเมจิกแล้วก็ฟาโรแมสนะครับซึ่งได้ทดลองใส่ไปล่วงเลยมาแล้วนะครับเป็นเวลาก็นับได้10วันนะครับมาดูว่าจะเกิดผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเราต้องการที่จะทดสอบใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ในวันนั้นนะครับก็เป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยก็คือ28-20นะครับ ที่ผมมีอยู่ก็จะเป็น ปุ๋ยทิพย์นะครับเป็นยี่ห้อปุ๋ยทิพย์ที่ใส่ไม้ผลนะครับหรือว่าพืช นาพืชไร่ทำข้าวทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับวันนั้นที่ลืมพูดคุยไปก็คือ ปุ๋ยอีกสูตรที่ใช้อยู่ก็คือ633นะครับ ของอินทรีย์พันธุ์นะครับที่ได้ใช้อยู่แต่ ที่ใส่มา3ครั้งนะครับน่าจะเข้าครั้งที่4นั้นจะใช้633แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ เป็น28-20 3ครั้งนะครับ ซึ่งบางต้นที่มีอายุน้อยกว่าอัตราการใส่ก็จะ ลดลงไป2หรือ3ครั้งนะครับ อย่างเช่นครั้งนี้นะครับก็ผ่านการใส่ปุ๋ยเคมีสูตรที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ก็คืออย่างมากก็4ครั้งนะครับ เช่นโคโลคาเซียเอสคูเลนตามูจิโต้ต้นนี้นะครับ ผมใส่มาแล้วนับได้น่าจะ4ครั้งนะครับซึ่งมีระยะห่างประมาณ2สัปดาห์เป็นอย่างน้อยในการใส่ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนะครับได้ร่วมแชร์ข้อมูลนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนไปก็คือ โคโลคาเซียใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ดีนะครับในคลิปที่ลงไปครั้งก่อนนะครับ วันนี้ก็10วันนะครับจะพามาชมว่ามีผลเสียไหมควรจะตัดสินใจอย่างไรนะครับแต่นะครับบนพื้นฐานข้อมูลก็คือ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสูตรนี้นะครับอย่างเช่นสูตร28-20นะครับเพราะว่าที่ผมสังเกตดูนะครับขอให้เป็นปุ๋ยที่มี สูตร3ตัวนะครับสูตร NPK อาจจะมากหรือน้อยนะครับตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงหรือ สูตรเสมอนะครับขอเพียงแค่ว่า เป็นสูตรที่มีครบธาตุอาหารทั้ง3ตัวนะครับก็อาจจะลองใส่บ้างเท่าที่ท่านมีอยู่นะครับโดยควรจะเริ่มใส่เมื่อต้นไม้หรือโคโลคาเซียที่ปลูกเลี้ยงอยู่มีอายุ แนะนำก็คือไม่น้อยกว่า3เดือนนะครับเพราะว่าที่ผมทดลองใช้อยู่ก็คือเข้าเดือนที่3ที่4นะครับผมจึงได้ลองใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ครับอย่างเช่นมาติดตาม ต้นแรกเลยนะครับที่เป็น โคโลคาเซียเอสคูเลนต้าโมจิโต้นะครับ วันนั้นนะครับที่ใส่ไปผมได้หว่านโดยโรยไปก็คือประมาณ 1 กำมือนะครับ ใส่ครึ่งกำมือ 2 ครั้งถ้าท่านที่ได้ดูครั้งที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะหว่านกระจายทำไมต้อง 1 กำมือ เพราะว่าต้นนี้มีกระถางค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ได้เลี้ยงปลูกเลี้ยงน้ำนะครับ เป็นปลูกเลี้ยงโดยใช้ดินอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้แช่ถาดน้ำ นะครับ นี่คือลักษณะของการใส่ปุ๋ยเคมีที่ผ่านไปแล้ว 10 วันในโคโลคาเซียเอสคูเลนต้ามูจิโตที่มีอายุ ราวๆ 5 เดือนนะครับ ก็ไม่พบผลเสียแต่อย่างใดนะครับ ที่ปลูกเลี้ยงอยู่ ในที่โล่งนะครับ แต่ไม่ใช่แดดร้อยหรือฝนร้อย ที่มีแสงแดดรอบทิศทางตลอดทั้งวันนะครับ ขอย้ำนะครับที่ว่าแดดร้อยก็คืออาจจะโดนแสงแดดรอบทิศทางเหมือนพืชไร่ หรือพืชนาอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่ามีโอกาสเสี่ยงที่ ใบจะไหม้สูงมากนะครับสำหรับกลุ่มโคโลคาเซียเอสคูเลนต้ามูจิโต้นะครับ นี่คือช่วงบ่ายมาเขาจะมี ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านแล้วก็ร่มไม้บ้างนะครับ ที่บดบังแสงแดดในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งถ้าแดดในช่วงบ่ายนะครับ มีน้องท่านหนึ่งถามมาว่า ของผมนะครับ มีลักษณะที่ใบขอบใบไหม้ นะครับ โดนแดดช่วงบ่ายนะครับ ถ้าแดดช่วงบ่ายนี่จะสังเกตได้ว่ามีความร้อนมีแรงนะครับ มีความร้อนสูงมากกว่าแดดช่วงเช้านะครับ ดังนั้นถ้าบอกว่าแดดร้อยนี่ผมว่าน่าจะไม่เหมาะสมกับการปลูกเลี้ยงโคโลคาเซียกลุ่มนี้นะครับ อย่างของผมนะครับที่ ถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ก็คือ จะแดดในช่วงเช้านะครับ ซึ่งอาจจะ ถูกบดบังลำไรบ้างในบางช่วงเวลาที่มี เงาของต้นไม้ใหญ่ที่บดบังอยู่ด้านข้างนะครับ ดังนั้นจึงความเหมาะสมนะครับ ถ้า อย่างที่ปลูกเลี้ยงอยู่ก็คือ มีแดดส่องผ่านบ้างรับแดดโดยตรงบ้างจริงๆเลยก็คือช่วงประมาณ ช่วงเช้ามาถึงประมาณ4 โมงเช้านะครับ หลังจากนั้นก็จะมีร่มลำไรบ้างนะครับ ที่ผ่านมาจากต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่คือโคโลคาเซียเอสคูเลนต้ามูจิโตที่ได้ผ่านการ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ สูตร 20 8 20 นะครับ ส่วนต้นเล็กนี้นะครับ ใน คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้แยกหน่อแล้วก็ปลูกเลี้ยงนะครับ อย่างต้นนี้ครั้งที่แล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่ามีอายุ ของต้นที่ยังน้อยอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าแยกแต่ยังไม่ถึง 1 เดือนนะครับสำหรับเอสคูเลนต้าโมจิโต้ต้นนี้ที่เป็นต้นเล็กที่แยกจากหน่อต้นนี้นะครับ ซึ่ง ได้ปลูกเลี้ยงนะครับ เสริมไว้เผื่อต้นนี้ มีปัญหานะครับ หรือว่า ตายไปเราก็จะได้มี ต้นที่เลี้ยงต่อไปได้นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจนะครับเราก็ปลูกเลี้ยงไว้แยกไว้ก่อนนะครับ 1 ต้นนะครับ คือต้นนี้นะครับ นี่คือยังไม่ได้ปุ๋ยเคมีนะครับ ทีนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ วันนั้นที่ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเดียวกันไปก็คือ ฟาโรแมสนะครับ นี่คือใบใหม่ที่ขึ้นมาหลังสุดหลังจากช่วงที่ใส่ปุ๋ยผ่านไป 10 วันนะครับ ใบนี้ก็ประมาณ 10 วันนะครับ ช่วงนั้นยังเป็นหลอดอยู่นะครับ ก็ไม่มีผลเสียแต่อย่างใดนะครับ แต่ ก็ถือโอกาสได้ตอบคำถามน้องนะครับ ที่ได้สอบถามเข้ามานะครับ ใต้คลิปนะครับฟาโรแมสก็คือ น้องถามว่าปลูกเลี้ยง แบบ น้ำเหมาะสมหรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมเห็นว่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับ จะเห็นว่า ฟาโรแมสต้นนี้นะครับ ผมอายุ 5 ย่าง 6 เดือนแล้วนะครับ จากข้อนะครับ ก็จะ มี ปลายไหลที่งอกบ้างแล้วนะครับ อย่างเช่น นะครับนี่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีปลายไหลอยู่ทางซ้ายอีกหนึ่งแล้วก็ด้านโน้นอีกหนึ่งนะครับ ที่สังเกตได้ก็คือ 5-6 เดือนนะครับ ต้นนี้ก็มีปลายไหลประมาณ 5-6 ไหลนะครับ บางอันก็แทงเป็นใบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะปล่อยให้เขาเติบโตขึ้นมานะครับ นี่คือข้อไหลที่เท่าน้ำมะนาวนะครับ เมื่อ 5-6 เดือนก่อนนะครับ น้องสอบถามเกี่ยวกับว่า ปลูกเลี้ยงในน้ำดีไหมส่วนตัวผมนะครับที่ปลูกเลี้ยงเลย จากต้นนี้เลยนะครับ ก็คือเดิมทีนะครับ ผมจะปลูกเลี้ยงแบบเดียวกันกับ ที่ปลูกเลี้ยง โมจิโต้ทาง ด้านหน้านะครับ ที่ถ่ายให้เห็นอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็คือเป็นดินอย่างเดียวนะครับ แต่ภายหลังมาปรากฏว่า ดินแน่นนะครับ น้ำไม่ระบายนะครับ มีการแฉะขัง นะครับ ก็จะเห็นว่าการเติบโตของใบไม่เท่ากับปลูกเลี้ยงโดยดินปกติ นะครับ แต่การให้หน่อให้ไหลนั้นค่อนข้างดีนะครับ เมื่อย่าง 5-6 เดือนนะครับฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วจึงคิดว่าถ้าอยากได้ใบสวยใบงาม ก้านอวบนะครับ น่าจะเป็นการปลูกเลี้ยงดิน ปกติก็พอนะครับ ครับนี่คืออีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นโคนาคอฟฟี่ ที่ใส่ปุ๋ยในวันเดียวกันนะครับ 10 วันผ่านมานะครับ อย่างเช่นใบนี้เป็นใบที่สูงอยู่ล่าสุดนะครับ ก็มีความเติบโตที่ดีมากนะครับ อันนั้นกอนี้ผมปล่อยเพื่อดูลักษณะพุ่มนะครับว่า ถ้าเราไม่แยกหน่อเลยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ โคนาคอฟฟี่ต้นนี้ก็มีอายุราวๆเดียวกันนะครับ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ตรงนี้เป็นโคนาคอฟฟี่นะครับ ให้หน่อเยอะนะครับ หน่อชิดโคนต้นเหมือนกับ โมจิโต้นะครับ แต่ใบจะเริ่มดำเมื่อใบที่มีอายุแก่ขึ้นนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับวันนั้น ที่ใส่พร้อมๆกันก็คือ Black Magic นะครับโคโลคาเซีย Black Magic นะครับจะเห็นว่าขนาดใบนะครับ ใหญ่ขึ้นมากนะครับด้วยทั้งอายุ ของเขาที่เติบโตแล้วก็การได้รับปุ๋ยในการบำรุงต้นนะครับ จะเห็นว่าใบมีขนาดใหญ่มากนะครับสำหรับ Black Magic ต้นนี้นะครับ ก็ความสมบูรณ์ก็ไม่มีอาการชะงักนะครับแต่กลับเติบโตได้ดีเมื่อได้รับปุ๋ยแล้วก็ดินปลูกที่เหมาะสมนะครับ นี้ผมใช้ปุ๋ยหว่านตัวเดียวกันนะครับ ครับมาดู โมจิโต้นะครับว่าได้รับผลกระทบไหมไม่มีนะครับไม่มีใบใดที่มีการขอบใบไหม้ นะครับหรือการชะงัก การเจริญเติบโตไม่พบนะครับ หน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดจากการใส่ปุ๋ยเคมีที่ผ่านไป10วันนะครับ จะเห็นว่าเหล่านี้เป็นใบของหน่อใหม่ที่ขึ้นมานะครับ อยู่ข้างๆกับลำต้นเลยนะครับ เมื่อ10วันก่อนยังเล็กอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับผลกระทบจากการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเมื่อต้นของเขาเหมาะสมแล้วนะครับ การใส่ปุ๋ยเคมีผมคิดว่าน่าจำเป็นนะครับต่อการบำรุงต้น นะครับใส่ในอัตราที่พอเหมาะนะครับตาม อายุของต้นและก็ความสมบูรณ์ว่าโตแค่ไหนควรจะใส่มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดไม่มีปุ๋ยในสูตรที่ผมยกตัวอย่างไปก็คืออย่างของผมเป็น28 20นะครับกับอีกตัวหนึ่ง6 3 3นะครับ ก็ลอง ทดลองใช้ปุ๋ยที่ท่านมีอยู่นะครับที่ใส่กับต้นไม้ไม้ผลทั่วไป ที่เป็นสูตรครบทั้ง3ตัวนะครับว่าสูตรใดจะเหมาะสมนะครับ นี่คือ ความงามของโคโลคาเซียเอสคูเลนตามูจิโต้นะครับ อันนี้เป็น ใบ ที่เพิ่งกำลังจะกาง เริ่มจะกางเต็มใบนะครับ สีสวยมากนะครับก้านใบสีชมพู อมแดงนะครับทั้งที่ ใบยังกางได้ไม่ดีนะครับจะเห็นว่าใบยังหุบครึ่งๆอยู่นะครับ แต่ว่า หลอดใบที่เตรียมตัวที่จะ ขึ้นมาเป็นใบใหม่ในก้านเดียวกันก็เริ่มแล้วนะครับ ใบยังไม่กางดีนะครับแต่ก็ ใบน้องก็กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ ครับนี่คือความงามของโคโลคาเซียเอสคูเลนตามูจิโต้นะครับ ท่านใดที่ปลูกเลี้ยงอยู่นะครับถ้าอายุ ของต้นนะครับมากกว่า 4-5 เดือนขึ้นไป จะได้ชมความงามเต็มที่นะครับของ โมจิโต้นะครับ ซึ่งไม่น่าผิดหวังแน่นอนสำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ที่มีความโดดเด่นของ พื้นใบนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ถือโอกาสมาแชร์หลังจากที่ได้ทดลองใส่ปุ๋ยไปในครั้งที่แล้วนะครับ ให้หลายๆท่านได้ พบว่าการดูแลใส่ปุ๋ยก็จำเป็นเหมือนกันในการปลูกเลี้ยงไม้กลุ่มโคโลคาเซียนะครับ ครับคลิปนี้ ลอง นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจนะครับ ปลูกเลี้ยงไม้ของท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ปลูกเลี้ยงโคโลคาเซียแล้วการเจริญเติบโต อาจจะชะงักหรือไม่ค่อยดี หากเมื่อมีอายุ พร้อมพอที่จะลองใส่ปุ๋ยเคมีก็ลองทดลองดูนะครับ ใส่แต่น้อยก่อนนะครับ เพื่อดูอาการนะครับ อย่างน้อยๆก็ 7 วันนะครับ เขาจะสะท้อนผล ที่ใบนะครับว่า เติบโต ได้ดีไหมนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปอย่างน้อยๆ7 วันจะพบอาการข้อดี หรือถ้ามันงามก็จะเห็นได้ภายใน 7 วัน 10 วันนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและก็ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ